สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอาหารมื้อเช้าลดน้ำหนักกันนะคะ ซึ่งมีด้วยกันนะคะ สี่ เมนูนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ค่ะ
หนึ่งนะคะ ขนมปังโฮลวีตค่ะ สอง กีวีนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ โยเกิร์ตที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงกีวี แล้วก็เม็ดอัลมอนด์สไลด์นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันค่ะ เอาขนมปังแผ่นนะคะมานาบนะคะ พอกรอบๆนะ ทีนี้นะคะเราก็ใช้พริกแดงพริกหวานพวกนี้นะคะมันจะช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะโดยเฉพาะมื้อเช้าเราหั่นเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปใส่กระทะนะคะโดยที่เราจะใช้นะคะแค่น้ำมันมะกอกนิดๆหน่อยๆนะคะทานะคะโดยเราจะใช้พริกหวานทั้งสองสีนะคะและสามสีนี้นะทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะซึ่งวิธีการนี้จะเร่งการเผาผลาญนะคะเป็นสองเท่าถ้าเราทานมื้อเช้าด้วยและยิ่งทานคู่กับพริกนะคะเมนูธรรมดานี่แหละค่ะจะช่วยคุณได้ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่นะคะน้ำมันมะกอกไปนิดนึงนะคะ ให้เคลือบๆไว้เนาะ นะคะ รอกระทะร้อนเราเอาออกนิดนึงนะคะ เพื่อแค่เคลือบนะขนาดน้ำมันมะกอกเราก็ไม่อยากให้มันแบบนั่นเยอะนะ ทีนี้เราก็ตั้งไข่นะคะเอ้ยตั้งในส่วนของพริกสามสีกันนะคะ ตอกไข่นะคะแต่ละฟองให้ไข่นะคะลงไป เอาละค่ะทีนี้เราปิดฝานะคะเพื่อให้ไข่ด้านบนสุกนะคะให้ความร้อนด้านบนมานะเราปิดฝาเลยค่ะ ไข่จะไม่เกรียมนะคะ ด้านบนจะสุกพอดีเลยนะคะ เหมือนให้ความร้อนมันทำงานจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ยิ่งปิดฝาอย่างนี้นะคะ จะช่วยได้เยอะนะคะ ปิดเลยค่ะ นะคะ แค่นี้เดี๋ยวเราก็ได้อาหารเช้าแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ อาหารเช้าแบบเร่งการเผาผลาญสองเท่านะคะสำหรับคนอยากลดน้ำหนัก กินอย่างนี้นะคะ ติดต่อกันประมาณเจ็ดวันเนี่ยจะช่วยได้สามกิโลเลยนะคะ ในมื้อเช้าแต่มื้ออื่นก็ต้อง เขาก็ก็ต้องหยุดการกินหน่อยเนาะก็กินแค่พอดีพอดีนะ
อาจจะเห็นว่าไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของพริกนะคะ ที่ช่วยในการเผาผลาญกันค่ะ พริกหวานมีคุณสมบัติกระตุ้นและเสริมพลังงานให้ระบบการย่อยอาหารและการไหลเวียนโลหิต เป็นอาหารที่กระตุ้นการเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมมาก ช่วยร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆ ซึ่งเอามาประกอบอาหาร ไม่ว่าเมนูอะไรก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
นี่นะคะ ก็แค่นี้เราก็ได้ไข่นะคะ ที่เร่งการเผาผลาญนะคะ ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะคะ เพราะจะเร่งการเผาผลาญจากพริกนะคะ แล้วเราจัดเสิร์ฟนะคะ คู่กับนะคะในส่วนของซอสมะเขือเทศนะคะ นะมะเขือซอสมะเขือเทศนี้เราทำเองนะคะ แล้วเราก็แค่นี้นะคะ เราก็จะได้อาหารนะคะ เร่งการเผาผลาญนะคะ ช่วยลดน้ำหนักเพื่อนๆก็จะเห็นไข่ถึงความเยิ้มและลาวาของมันมากนะคะ นี่นะคะ ตัดให้ดูนะคะ เราก็ทานแค่นี้ได้แล้วนะคะ